อืม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่กำลังติดตามช่องแม่มูสะไภ้บาห์เรนเนาะจ้ะเนาะกาโดนแล้วเนาะที่มูบ่ได้เฮ็ดคลิปมามาลงให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนได้อ่าเบิ่งได้ติดตามเนาะจ้ะเนาะก็เพิ่งจะพอมีเวลาว่างเนาะจ้ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะก็คืออยากส้มอยากเปรี้ยวเนาะจ้ะเนาะก็นี่นะ <laughs> ก็ได้นี่แหละค่ะ เป็นองุ่นดองแล้วก็มะยมดองนะคะเนาะซื้อจากร้านไทยเนาะจ้ะเนาะกะเลยสิมากินสู่พี่สู่น้องเนาะค่ะเนาะมาแซ่บนำกันเนาะค่ะเปรี้ยวปากเนาะจ้ะเนาะอืมอันนี้ก็เป็นโอเลี้ยงเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดเองจ้ะเดี๋ยวบ่ต้องไปร้องรำทำเพลงหลายเนาะจ้ะนะเดี๋ยวไปกินกันเลยเดี๋ยวหมู่สิราดไปเลยเด้อพี่น้องอืมน้ำลายแตกหลายจ้ะอืมราดลงไปเลยอืมบ่มีหยังหลายค่ะมากินมากินของดองสู่เบิ่งซื่อๆ <laughs> อืมอืมน้ำลายแตกค่ะพี่น้องอืมค่ะ เห็นบ่ค่ะอืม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 พริกเกลือเฮ็ดเองเด้อจ้ะอืมบ่เฮ็ดเผ็ดหลายอืมอืมผู้ใดอยู่ bahrain นะจ๊ะเนาะไปหาซื้อได้อยู่ร้านไทยร้านไทยใน bahrain ทุกสาขานะคะมีของดองนะคะอืมตอนนี้คิดว่ามีทั้งมะม่วงเบาดองเกลือด้วยนะคะอืมซาลาหน่อยกับมะกวนค่ะนี่แหละค่ะความที่บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปมีลูกน้อยค่ะมันบ่ค่อยสะดวกปานใดอืมอืมทำงานส่วนตัวก็หลายจ้ะอืมอืมอืมซาร่าไม่มาอืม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  เปรี้ยวปากมากค่ะ ได้กินแล้วจนซื่นไหมคะพี่น้องค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม อืม ได้ยินเสียงหัวสลับอะค่ะ อืม อืม อีกสักคำ อืม อืม อีกสักคำซะสั่นจ้ะอืม อืม อืม โอเคค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้ค่ะหมู่ก็สิขออ่าลาลงไปก่อนนะจ๊ะเนาะกลับมากินให้พี่น้องได้เบิ่ง <laughs> ส่ำนี้ล่ะจ้ะไปแล้วค่ะมาสลามาค่ะ